สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับชมอีกแล้วนะคะในช่อง Chompoo Love วันนี้ชมก็ จะมารับคำท้านะคะ เป็น5อันดับสกุชชี่ที่แร <laughs> ก็มีคนท้ามาใน ไลน์นะคะ ว่าให้ทำ5อันดับสกุชชี่ที่แรนะคะสำหรับที่ชมคิดนะ เพราะบางชิ้นแบบชมก็จะไม่มีบางชิ้นแบบ บางทีมันแรมากแต่ชมไม่มีก็ จะเอา ที่ชมมีนะคะ แล้วชมก็คิดว่ามันแรนะ ก็ไปเริ่มกันเลย คือที่ไหนมันแรบ้าง <laughs> ก็ชมไม่ค่อยรู้ก็จะพยายาม ดูทำแล้วกันนะคะ ก็อันดับที่5นะคะ ก็จะเป็นส้มไอบูมค่ะ คือชมไม่รู้ว่ามันแรหรือเปล่า แต่ว่า ไม่ค่อยเห็นแบบ คือไม่ค่อยเห็นมีขายแล้ว ตอนนี้ไอ้ลูกจัมโบ้ก็เริ่มหายากแล้วนะคะ แต่ว่าชมมีลูกเล็กก็เอาลูกเล็กมาละกัน กินแบบหอมส้มมากๆ ของไอบูมนะคะ อันดับที่4นะคะ ก็จะเป็น ตัวนั้น Hello Kitty หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่า ไม่รู้ <laughs> ก็ช่วงนี้ติงตองแย่แล้ว ก็มันเป็น 2015 ไงก็เลยคิดว่าน่าจะแรนะ เพราะว่าตอนนี้ 2017 แล้ว คือคลิปนี้ไปแล้วบ้าๆบอๆอ่ะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ คือมันไม่เริ่มมาหรอก มันมาตั้งนานแล้ว โอ้ย นี่นะคะ แล้วก็ นี้ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบมันจะเปิดอะอย่างเงี้ย ข้างหลังไม่มีเลย อุ๊ย มีป่ะ ไม่มีนะคะ 2015
ปลา
ลุงเยิบ love you <laughs>
และน้อยลง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อาโนพยายามผลักดันให้ใช้วิธีจับปลาแบบดั้งเดิม เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมไว้ และไม่ทำลายความสมบูรณ์ใต้ทะเล
ก็อันดับที่3นะคะ ก็จะเป็น
ผู้เข้าที่สำรวจปลา
Tangle คือชมเตรียมมาแล้ว
ถูกสรุป
เพราะว่าถ้าสมมุติจะมาตัดต่อคลิปเดี๋ยวนี้ คือ มันจะความจำมันจะเต็มนะคะเพราะว่า
จากนั้นก็เลาะเนื้อปลาออกจากกล้ามอย่างรวดเร็วและแม่นยำ
เมมจะเต็มแล้ว นี่จะเป็น Tangle เอาเป็นอันดับที่3 ก็จะเป็น Tangle นะคะ เพราะว่าหายากมาก
มี
คือตอนนั้นไปซื้อตัวนี้มาแล้ว คือตอนนั้นไปซื้อใช่ไหมไปจะตอนนั้นได้งบไปซื้อ พอไปซื้อถึงร้านปุ๊บ มีอย่างละตัวค่ะ ปกติร้านนี้จะเป็นร้านที่สกุชชี่มาอย่างละ 3-4 อันเลยนะ แต่ว่าอันนี้มาแค่ตัวเดียว ก็คือ สมมุติมันจะมีครบคอลเลคชันเขาก็คอลเลคชันเขาก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4
สุดท้ายก็ลอกหนังปลาออกจากเนื้อ
5 6
และแยกเพื่อเตรียมนำไปปรุง
6 นะคะ มี 6 แบบก็มี 6 ชิ้นเลย ก็เลยคิดว่ามัน rare นะคะ คนขายก็บอกหายากแล้ว ตอนนั้นก็เลยจัดชิ้นนี้มาเลย <laughs>
ไม่ว่าจะหมักแป้งทำขนมปัง หมักปลาหรือย่างผัก
กลิ่นพีช
เขาทำได้อย่างคล่องแคล่ว
หอมมาก
และเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาปรุง ทั้งหมดคือหัวใจและจิตวิญญาณของการทำอาหาร
ก็อันดับที่2 นะคะ ก็จะเป็น ขาไก่อีริก อันดับที่2ใช่ไหมอ๋อโอเค ก็จะเป็นขาไก่อีริกนะคะ คือชิ้นนี้ตอนนั้นน่ะ มีคนบอกว่ามันแรมากๆเลย พอเลิกผลิตไปแล้ว ก็เลยจัดมาเลยอันดับที่2กลิ่นยังคงทานนะคะ
คำถามส่วนใหญ่ เน้นในเรื่องราคาและความ
คือรู้ไหมทำไมมันไม่ค่อย slow เท่าไหร่อ่ะ
ฐานะวัตถุ และคำตอบที่ว่า
ก็จริงๆมันจะ slow มากๆเลยแต่อันนี้มันไม่ค่อย slow เพราะว่า
ทำไมต้องเลือกใช้วัตถุดิบเหล่านี้
ก็คือตอนนั้นน่ะออกไปเล่นใช่ไหม ตอนนั้นออกไปเล่นตรงสงกรานต์ออกไปเล่นหน้าบ้าน ก็แบบมีรถผ่านมา นั่นแหละ
นั่นทำให้อาโนตอบสอบวัตถุดิบต่างๆที่มีค่าของเมือง
<laughs> ก็มีรถผ่านมาใช่ไหมก็ยังไม่โดน
ไม่ว่าจะอยู่ในฟาร์มหรือในตลาด
แล้วตอนนั้นไอเนี่ยเดินผ่านนะมันจะแบบเหมือนเป็น
การผลิตวัตถุดิบที่สำคัญอีกแห่งสำหรับอาโน อยู่ในโครงการเกษตรกลาง
เหมือนเป็นสระน้ำอ่ะสระน้ำให้น้องเล่นอ่ะ พอกลางเสร็จใส่น้ำลงไปเดิน สะดุดก้อนหินค่ะ โจะปลุ้งไปในน้ำเลยค่ะ <laughs>
ที่นี่เป็นที่ตั้งของโครงการเกษตรที่ช่วยส่งเสริมการปลูกพืชในท้องถิ่น
แล้วรถเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> อุ้ยคลิปนี้รู้สึกจะปยอแล้วนะ
รวมทั้งยังแลกเปลี่ยนวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารของรัฐบาลท้องถิ่นด้วย
นะคะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอังกฤษนะคะ <laughs> อันดับที่1ให้ทายคืออะไร แมวน้ำ อันนี้ไม่ใช่ของชวันนะคะ เป็นของเลื่อยๆเป็นรุ่นเก่านะ
คุณ
โอ้ย
ซูผู้ที่ดูแลที่นี่เป็นคนนำเทคนิคการดูแลและบำรุงดินเพื่อให้เหมาะกับดินแถวนี้
นี่ เลย คือช่วงนี้เล็บยาวนะคะ ขี้เกียจตัด
ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมเป็นช่วงที่
มันเป็นของเรื่อยๆเขาบอกว่าเป็นรุ่นเก่าที่แรงมากๆเลย
ว่าในแต่ละฤดูเราจะปลูกอะไรบ้างนะคะ
ก็เลยจัดมาอันดับที่ 1
รวมถึงต้องคาดเดาความต้องการของสหกรณ์ว่า เขาจะสั่งผลิตภัณฑ์อะไรบ้างจากเรา
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บาย กับ
ในช่วงแรกมีการ
5 สกุชชี่ที่แรบ๊ายบายค่ะ